สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ channel ของ borntodev วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ drag drop กันครับ drag drop คืออะไรหรอ ใช่แบบเวลาเราเรียนมหาลัยแล้วเราไม่เข้าใจในวิชานี้หรือเปล่า แล้วเราก็ไป drop อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ มันคือการลากวางนะครับ ครับผม ลากวางนะฮะ แต่ถ้าเขียนติดกันบางคนอาจจะอ่านว่าลากวางนะฮะ ก็ นั่นแหละช่างมันเถอะครับ ก็การลากวางนะครับก็ถ้าเราลองคิดเป็น step ง่ายๆ วิธีคิดง่ายๆนะครับ ก็คือหนึ่งเลย เราจะต้องคลิกไปที่ปุ่มนั้นๆใช่ไหมหรือว่า ตัวที่เราต้องการจะลากนั้นๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลากเมาส์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปกดมันอีกที มันก็จะวางใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอน เขียนโค้ดกันบ้างนะครับ ในบางส่วนก็ไม่ยากครับ ไม่ยากก็ ลองดูกันเลยดีกว่าไหม ก่อนอื่นครับ ก็คือเราสร้าง โปรเจกต์เปล่าๆมาโปรเจกต์หนึ่งหรือว่าจะต่อจากโปรเจกต์เดิมก็ได้นะครับผม อันนี้ผมลบของเก่าออกหมดเลย เริ่มอันดับแรกครับ คืออะไรเอ่ย ผมจะต้องให้ลากปุ่มมาหนึ่งปุ่มนะ เพราะว่าผมต้องการที่จะ ให้ปุ่มนั้นนะมัน drag drop ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูเนาะ นี่ฮะ ก็เลือกไปที่ปุ่มมาหนึ่งอัน ลากลงไป แชป โอเค อันดับแรกครับ คืออะไรนะครับ เราต้องตั้งชื่อปุ่มใช่ไหม เราตั้งชื่อให้ ตัว อุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ทุกรอบนะครับ Control ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ทุกรอบนะครับ ตั้งตรงนี้เหมือนเดิม ในที่นี้นะครับ ผมจะให้มันชื่อว่า btn 1 โอ้ btn 1 กด enter 1 ที แค่นี้ครับ ผมก็ตั้งชื่อให้มันได้แล้ว แล้วก็ยังไงครับ ก็คือ อีเวนต์มันจะเกิดที่คลิกปุ่มใช่ไหมครับ คลิกปุ่มเสร็จปุ๊บ มันก็จะ เลื่อนไปได้อะไรได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดูที่ event ครับ แล้วก็หาคลิก ดับเบิลคลิกไป2ทีครับ ก็จะมาหน้าโค้ดให้เราจริงไหมเหมือนเดิมเลย ก็อันดับแรกนะครับ ก็คือ เราคลิกปุ่มเสร็จปุ๊บ แล้วเราเอาเมาส์ลากไปตรงไหนของหน้าจอเราก็ได้ เสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มอีกที มันก็จะวางให้เรา อันนี้คือคอนเซปต์ง่ายๆนะครับที่ผมตั้งไว้ให้ ก็อันดับแรกนะครับ ก็คือมันจำเป็นที่จะต้องเก็บค่าใช่ไหม ว่าเราคลิกไปแล้วหรือยัง แล้วถ้าเราคลิกอีกทีล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บค่าเลยเนี่ย คลิก2ทีมันก็มีค่าเท่ากันจริงไหม แต่ในกรณีนี้คือคลิกครั้งแรก ให้ สามารถลากได้ แล้วก็คลิกครั้งที่2ก็ให้มันหยุดอยู่กับที่วางไว้อยู่ตรงนั้น เหมือนกับเรายกของอะครับ ก็ตอนแรกก็คือเราก็ยกของขึ้นมาจริงไหม แล้วเราก็เดิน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  เสร็จแล้วเราก็ ปล่อยของลงไป ก็นั่นก็คือการวาง อันดับแรกครับเราก็ต้องสร้างตัวแปรเข้ามารับครับผม คิดเป็นกรณีง่ายๆเลยนะครับ ผมจะให้เป็นตัวแปรจำนวนเต็ม int นั่นเองจริงไหมเว้นวรรคแล้วตามด้วยอะไรนะ ตามด้วย ชื่อตัวแปรใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น a แล้วกันง่ายๆวันหลังถ้าตั้งชื่อตัวแปรก็ตั้งให้สอดคล้องนะครับ มีความหมายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมตั้งให้มันง่ายๆเนาะจะได้ดูกันง่ายๆ เท่ากับครับ 0 ก็ได้ แล้วก็ทุกๆครั้งที่จบคำสั่งก็ต้องมี เซมิโคลอน ครับผม ผมจะให้ตัวแปรตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก็บครับว่า เราคลิกไปที่ปุ่มแล้วยังนะครับ ถ้าเกิดคลิกไปแล้วนะครับ ผมจะให้ตัวแปร a เนี่ยเท่ากับ 1 หมายความว่าเราคลิกปุ่มนี้ไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเท่ากับ 0 เนี่ย แปลว่ายังไม่คลิก ก็คือ ปุ่มนั้น ไอ ตัว control นั้นๆนะครับ ก็จะไม่เลื่อนตามเมาส์ของเรานะครับผม อาจจะงงเนาะ เดี๋ยวเราลองโค้ดกันบางส่วนดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้อง if else ครับ เพราะอะไรล่ะ ลองดูนะ if ว่าอะไร if ว่าถ้าเกิดตอนเนี้ย ผมไม่ได้คลิกปุ่ม ผมก็ต้องทำให้ ตัวแปรนั้นนะเก็บว่าคลิกปุ่มแล้วจริงไหมถ้าเกิดเราคลิกไปแล้ว เพราะว่า event มันจะทำงานใน btn1 underscore click นะครับ ก็คือถ้าเราคลิกไปแล้วฟังก์ชันนี้จะทำงาน ก็หมายความว่าตอนแรกเท่ากับ 0 คืออะไรยังไม่คลิกใช่ไหม ผมก็ต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากับ 1 ก็คือคลิกแล้วนั่นเอง ก็เช็คครับว่า a เท่ากับเท่ากับ 0 หรือเปล่า เท่ากับเท่ากับ 0 คือ ยังไม่คลิกหรือเปล่านะ หรือเปล่า ตัว slash 2ทีนี้คืออะไรนะครับ คอมเมนต์ใช่ไหมครับผม เนี่ยยังไม่คลิกหรือเปล่า ถ้ายังไม่คลิก ก็ให้มาทำงานในนี้ ให้ มาทำงานในนี้ พอยังไม่คลิกปุ๊บ ผมก็ต้องกำหนดให้มันว่าเท่ากับให้มันคลิกแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเท่ากับ 1 นั่นเอง ก็คือบอกว่า คลิกแล้วนะ ให้มันเก็บค่าเท่ากับ 1 ครับ ก็หมายความว่าคลิกแล้วนะ นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ครับ ก็คือ else ครับผม เปิดปิด อันนี้ก็คือ ถ้า เป็นอย่างอื่นล่ะ ก็คือถ้า a เท่ากับ 1 นั่นเอง ก็คือคลิกแล้ว ถ้าเกิดคลิกแล้วล่ะ แล้วถ้าเราคลิกอีกทีล่ะ จะเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ก็คือให้ a เท่ากับ 0 จริงไหมครับ ก็คือ ปล่อยแล้วคลิกอีกทีแล้วนะ นั่นเอง ครับผม ชึบ โอเค เราก็จะได้โค้ดมาย่อยๆนะครับ 2 ส่วน ก็คือ if กับ else นะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเก็บว่ามันคลิกแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดยังไม่คลิกก็ ให้ตัวแปรข้างบนเนี่ย ตัวแปรที่ชื่อว่า a เนี่ย บอกว่าเท่ากับ 1 นะ ก็คือเราคลิกแล้วนะ นั่นเอง แล้วยังไงต่อครับ event ตรงเนี้ยของการ drag drop เนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาได้ 2 ส่วน ก็คือ 1 เราคลิก ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราเลื่อนเมาส์ล่ะ กระบวนการทำงานมันจะอยู่ในไหน มันจะอยู่ในนี้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราคลิกปุ่มอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเราลากเมาส์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะ ไม่มีผลนะครับ ก็คือมันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คลิกมันนั่นเอง แล้วเราจะทำไงล่ะครับ อันดับแรกเลยนะ ให้มาคลิกตรงปุ่ม ให้มาคลิกตรงกรอบ Windows นะครับ หนึ่งที จิ้มไป Event มันจะเกิด อีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อเราลากเมาส์ลงไปในตัวหน้าต่างนี้จริงไหม ดังนั้นผมก็ต้องหาแล้วล่ะว่า ผมจะใช้ Event ตัวไหนดี ที่บอกว่าลากเมาส์แล้ว ปุ่มของเราเนี่ย หรือการกระทำเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับ เหมือนเดิม property แล้วก็ตรง event นะครับ คลิกไป ก็จะมีให้มากมายเยอะแยะเลย อย่างที่เคยบอกไว้ใน part กันก่อนนะครับ เราก็ต้องมาหาครับผม หาอะไรล่ะ หาคำที่ใกล้เคียงที่สุดกับที่เราจะทำได้นะครับ ในกรณีนี้มันก็คือ เดี๋ยวนั้น mouse move นั่นเองครับ อันนี้ผมสร้างไว้ตอนแรกเนาะ ก็ถ้าเกิดตอนแรกมามันจะเปล่าๆอย่างนี้ คลิกไป mouse move ก็คือเมื่อ ตัว cursor ของเราเนี่ย ตัว mouse ของเราเนี่ย ไป move ไปทำการเคลื่อนไหวอะไรในเนี้ย เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นครับ ลองดูดีกว่าเนาะ ดับเบิลคลิกไปครับผม mouse move ชึบ เราก็จะได้โค้ดส่วนที่ 2 อีกแล้วกันแล้วนะครับผม ตรงเนี้ย อย่างเงี้ย private void ตามด้วยชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ชื่อ event ของเราเนี่ย ส่วนเนี้ยครับเขาเรียกว่า method นะครับ อันนี้ก็เป็น method เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆฟังก์ชันกระบวนการทำงานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคลิกไปแล้ว หรืออะไรแล้ว เหตุการณ์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้เหมือนกัน อันนี้คือเหตุการณ์ของ mouse move จริงไหม เมื่อ mouse move ไปที่หน้าจอ เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ move แล้วยังไงต่อล่ะ ผมลองเล่น ให้มันแสดงผลดูขำๆก่อนนะครับ ว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ผมจะใช้ message box นะครับ ที่แสดงข้อความออกมาบนหน้าจอ ชึบ เปิดปิดข้างในคือ text ใช่ไหมครับ hello C sharp เดี๋ยวนะเมื่อ เมาส์มันเคลื่อนไหวไปบน Windows นะครับ ก็ บนหน้าต่างนั้นน่ะ ก็จะมีข้อความว่า Hello C Sharp ขึ้นมานะครับ กด Start ดูเลย อ้าวทำไมมันยังไม่เคลื่อนล่ะ เราก็ยังไม่ได้เอาเมาส์ไปวาดนะครับ เห็นไหม ผมเอาเมาส์ไปปุ๊บ เข้าไปนิดนึงก็ Hello C Sharp แล้วเนี่ย เข้าไปก็ Hello C Sharp แล้ว ก็คือเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเมื่ออย่างนี้ไม่เกิดใช่ไหม เพราะว่า เมาส์เราไม่ได้อยู่บน Windows นั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาเข้าไปหน่อยจึ๊บ เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวปิดก่อน ตรงนี้เราก็ลบไปนะครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับ drag drop ครับ เราจะทำไง อันดับแรกเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเรามีตัวแปรตัวหนึ่งบอกว่าคลิกแล้วยัง ถ้าเกิดคลิกแล้วค่ามันก็จะเท่ากับ 1 แต่ถ้าเกิดเรายังไม่คลิกค่าก็เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องใส่ if ไว้ 1 ตัวตรงนี้ เพื่อเช็คว่า เมาส์ของเราไปคลิก button 1แล้วยัง ถ้าเกิดยังไม่คลิกก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงไหม แต่ถ้าเกิดเราคลิกแล้วเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง เราก็ใส่เลยครับ if a เท่ากับเท่ากับ 1 หรือเปล่าวงเล็บเปิดวงเล็บปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ก็บอกว่า a คลิกแล้ว ใช่ไหม นะ a เท่ากับเท่ากับ 1 คือคลิกแล้วนะครับ คลิกแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นจริงก็จะมาอยู่ในนี้ แล้วโค้ดในนี้ทำไงล่ะ จำง่ายๆนะครับ ก็ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องไป ดึง ค่าที่มันอยู่ในเมาส์ของเราก่อนนะครับ ดึงตำแหน่งของเมาส์เราก่อน แล้วเราจะดึงยังไงล่ะ จัดไป ลองดูนะครับ พิมพ์ครับ double x ก็คือ อันนี้ก็คือเก็บค่าแกน x นะครับ เท่ากับ mouse dot get position วงเล็บเปิด this วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย dot x เนี่ยครับ ก็คือการไปดึงค่า แกน x ของเมาส์เรามานะครับผม ซึ่งค่ามันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ค่าที่เมาส์เราอยู่เนี่ย มันจะเป็น ทศนิยมครับ เลขทศนิยมหลายหลักมากๆเลย เพราะว่ามันต้องการความละเอียดใช่ไหมครับ นั่นแหละ ก็มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ตัวแปร double นั่นเอง ก็คือตัวแปรที่ เก็บค่าที่เป็นเลขทศนิยมได้นั่นเองครับผม อันนี้เราดึงตำแหน่งแกน x มาอย่างเดียวแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราต้องการ มันไม่พออ่ะจริงปะมันต้องมีแกน y ด้วย ดังนั้นเราเดาได้หรือยังครับว่าเราจะใส่อะไรไปดี ง่ายๆครับ double y เท่ากับ ลองเดาสิครับ mouse dot get position เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็น dot y แทนจริงไหม นั่นเอง แล้วยังไงต่อล่ะ ตอนนี้เราได้ตำแหน่งของแกน x กับแกน y แล้วใช่ไหม ได้แล้วโค้ดมันก็ยังไม่ทำงานอยู่ดีแหละ ต่อให้เรากด run ลองกด start ดู มันก็ยังไม่ทำงานจริงไหมครับ คลิกไปก็ยังไม่ทำงานอยู่ดี มันจะทำงานยังไงครับ ก็คืออันเนี้ยเราแค่ไปดึงตำแหน่งเมาส์มาว่า เมาส์ของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงจุดนี้จุดนี้นะ ดึงออกมาเป็นตัวเลขครับ แต่เราก็ยังไม่ได้กำหนดว่า ให้ตัว ปุ่มของเราเนี่ยมันเลื่อนจริงไหม ดังนั้นเรามาทำให้ปุ่มเรามัน เคลื่อนไปตามเมาส์ของเราดีกว่าครับ อันดับหนึ่งครับ ผมต้องการเลื่อนปุ่มที่ชื่อว่า btn1 ใช่ไหม ผมก็ลองใส่ไปก่อนเลย btn1 dot ครับ ใช้เป็น dot margin เท่ากับ new thickness วงเล็บเปิดวงเล็บปิด นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon แต่ภายในเนี่ย เราจะต้องใส่ตำแหน่งแกน x กับแกน y เราลงไปนั่นเอง ก็คือ x y ที่เหลือก็ให้เป็น0แล้วกันครับ เพื่อความง่าย แค่นี้ครับเราก็จะได้โปรแกรม drag drop ของเราง่ายๆแล้วนะครับ แค่นี้เองเหรอ โค้ดแค่กี่บรรทัดเองเนี่ย 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 11 บรรทัดเองนะฮะสำหรับโค้ดภายในนะฮะ กดรันดูเลยเนาะ เดี๋ยว เห็นไหมมันก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าตัวแปร a ของเราเนี่ย ตอนแรกถ้าเราไม่ไปคลิกปุ่มมันเนี่ย มันจะเท่ากับ0อยู่ ก็คือมันยังไม่คลิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราไปคลิกแล้วล่ะ ตัวแปร a มันก็จะกลายเป็น 1 เห็นไหม พอเป็น 1 ปุ๊บ เหตุการณ์นะครับข้างล่างตรงนี้ เช็คว่าเป็น 1 หรือเปล่า ถ้าเป็น 1 มันก็จะเคลื่อนเมาส์นั่นเอง มันก็จะไป get ตำแหน่งแกน x กับแกน y ของเมาส์เรามา แล้วมันก็จะเลื่อนเมาส์ไปที่เราต้องการนั่นเอง อ้าวแล้วเราจะปล่อยยังไงล่ะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องการจะปล่อยอย่างนี้ ก็คลิกไปอีกทีครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรก เพราะว่าถ้าเราคลิกเนี่ย มันก็จะเข้าใน method นี้ใช่ไหมครับ เข้าในกระบวนการทำงานนี้ก็คือ ถามว่า a เท่ากับเท่ากับ1หรือเปล่า อ้าว เมื่อกี้เราคลิกไปแล้ว มันก็จะเป็น เอ้ย เท่ากับเท่ากับ0หรือเปล่า เมื่อกี้เราคลิกไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะไม่เข้ากระบวนการทำงานในส่วนของ if ตัวนี้นั่นเอง มันจะเข้ามาทำงานตรงนี้ ก็คือกำหนดว่าให้ a เท่ากับ0 พอ a เท่ากับ0ปุ๊บ ตรงนี้ก็ไม่ทำงานจริงไหม เพราะว่ามันไม่ตรงตามเงื่อนไขนั่นเองครับผม ง่ายๆครับ ก็ไม่กี่บรรทัดเห็นไหมครับ บอกแล้วภาษา C Sharp นะครับ เป็นภาษาที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับ เด็กๆหรือ ใครสามารถค่อนข้างเข้าใจได้รวดเร็วนะครับผม แล้ว ถ้าเกิดผมต้องการคลิก แล้วปล่อยแบบเนี้ย ก็คือคลิกค้างไว้อะผมจะทำยังไง เอาเป็นว่า ตอนนี้ 16 นาทีกว่าๆแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ต่อ part หน้าอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน อาจจะเป็น part สั้นๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ